สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งกับ REATENING ฟังหนังสือดีๆ ได้ทุกที่แม้ไม่มีเวลาอ่าน วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องหนังสือ At Your Best: How to Get Time, Energy and Priorities Working in Your Favor ของ Carey Nieuwhof ค่ะผู้เขียนคนนี้เขาเคยเป็นทนายความมาก่อนนะคะ แต่ตอนนี้เป็นนักพูด นักจัดพอดแคสต์แล้วก็ที่ปรึกษาด้วย ที่สำคัญคือเขาเคยเจอภาวะหมดไฟแบบรุนแรงมากๆมาแล้ว ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ก็มาจากหลายแหล่งเลยค่ะ ทั้งบทสรุปหนังสือบทความแล้วก็บทสัมภาษณ์ตัวผู้เขียนเอง เราจะมาดูกันว่า เอ๊ะทำยังไงให้เวลาพลังงาน แล้วก็เรื่องสำคัญสำคัญในชีวิตเราเนี่ย มันทำงานไปด้วยกันได้ดี เพื่อให้เราไม่ต้องใช้ชีวิตแบบเร่งรีบจนเหนื่อยเกินไปนะคะ ปัญหาใหญ่ ๆ ที่หนังสือเขาพูดถึงเลยนะคะ ก็คือความรู้สึกว่า โอ๊ย อะไรอะไรมันเยอะแยะท่วมท้นไปหมดทำหลายอย่างเกินทำงานหนักไป ซึ่งหลายคนน่าจะคุ้นๆนะคะ ผู้เขียนเองนี่ถึงขั้นหมดไฟเลย ทั้งๆที่ตอนนั้นหน้าที่การงานกำลังดีมากๆเลยนะคะ จุดนั้นล่ะค่ะที่ทำให้เขาต้องแบบกลับมาหาทางใช้ชีวิตใหม่
ใช่ครับ คือประเด็นหลักที่น่าสนใจมากเลยคือเขาบอกว่าแค่บริหารเวลาอย่างเดียวเนี่ยมันไม่พอแล้วในยุคนี้ ต้องมองไปถึงเรื่องการบริหารพลังงานด้วยครับ นิวฮอฟเขาเชื่อว่าเรามีทรัพยากรสำคัญ 3 อย่าง ที่ต้องจัดให้มันสมดุลกันให้ได้ ก็คือเวลาพลังงานแล้วก็สิ่งที่สำคัญจริง ๆ ของเรา คือถ้ามีเวลาแต่ไม่มีแรงหรือว่าเอาแรงไปใช้ผิดเรื่องผิดเวลา มันก็เท่านั้นนะครับ
อืม น่าสนใจค่ะ บริหารพลังงาน แล้วเขามีเครื่องมือหรือว่าวิธีแนะนำไหมคะว่าต้องทำยังไง
มีครับ เครื่องมือสำคัญอันนึงเลยคือ ต้องเข้าใจโซนพลังงานหรือ energy zones ของตัวเองในแต่ละวันก่อน เขาแบ่งง่ายๆเป็น 3 โซนครับ คือโซนสีเขียวหรือ green zone อันนี้เป็นช่วงเวลาทองประมาณ 3-5 ชั่วโมงต่อวัน ที่เราพลังสูงสุดเลย มีสมาธิความคิดสร้างสรรค์มาเต็ม
อ๋อ ช่วงพีคสุดของเรา
ใช่ครับ แล้วก็มีโซนสีเหลือง yellow zone อันนี้พลังงานปานกลาง เหมาะกับงานทั่วไปไม่ซับซ้อนมาก สุดท้ายคือโซนสีแดง red zone อันนี้พลังงานต่ำสุดแล้วครับ เหมาะกับงานเบาๆ งานเอกสารหรือว่าพักผ่อนไปเลยดีกว่า
โห พอแบ่งแบบนี้เห็นภาพชัดเลยค่ะ โซนสีเขียวนี่ดูสำคัญมากๆเลยนะคะ น่าจะเป็นช่วงที่เราควรจะทำงานที่ยากที่สุดหรือสำคัญที่สุด
ถูกต้องเลยครับสำคัญมากจริง ๆ และเขาก็เน้นย้ำมาก ๆ ว่าเราต้องปกป้องโซนสีเขียวของเราเนี่ยอย่างจริงจังเลยนะ
ปกป้องหมายถึงยังไงคะ
ก็คือ อย่าให้มันถูกรบกวนง่าย ๆ ครับ ด้วยอีเมล การประชุม หรือเรื่องจุกจิกอื่น ๆ ที่มันไม่ได้สำคัญจริง ๆ คือเขาบอกว่าบ่อยครั้งเลยนะ ที่เรามักจะพลาดเอาช่วงเวลาที่ดีที่สุดของเราเนี่ยไปทำเรื่องไม่เป็นเรื่อง หรือบางทีก็ทำงานสำคัญนั่นแหละ แต่ทำแบบลวกๆขอไปที
อืม เพราะคิดว่าเดี๋ยวค่อยทำก็ได้แป๊บเดียวเสร็จงี้เหรอคะ
ประมาณนั้นเลยครับ คิดว่าเราเก่งอยู่แล้วทำเมื่อไหร่ก็ได้ แต่จริง ๆ แล้วช่วงพลังงานสูงเนี่ย เราควรใช้ทำสิ่งที่มันสร้าง Impact ได้มากที่สุด หรือใช้เพื่อพัฒนาตัวเองให้เก่งขึ้นไปอีก ไม่ใช่แค่ทำงานให้มันเสร็จๆไป
เข้าใจเลยค่ะ คือต้องการเวลาไว้ให้ดีที่สุดสำหรับงานที่ดีที่สุด แต่ทีนี้พอรู้โซนพลังงานแล้ว การจะเลือกว่าจะเอาอะไรมาใส่ในโซนสีเขียวเนี่ย อันเนี้ยก็เป็นอีกเรื่องที่น่าจะยากเหมือนกันนะคะ เรื่องลำดับความสำคัญ
ยากแน่นอนครับ แล้ว Nieuwhof เขาก็พูดเรื่องนี้ได้น่าคิดมาก เขาบอกว่าไม่มีใครหรอกนะ ที่จะมาขอให้คุณทำในสิ่งที่สำคัญที่สุดของคุณ
อืม จริงค่ะ
คนอื่นน่ะมักจะพยายามเอาเรื่องสำคัญของเขามาแทรกในตารางเวลาของเราตลอดเวลา ถ้าเราไม่ตั้งหลักดีๆ ไม่กำหนดขอบเขตให้ชัดเจน พลังงานที่ดีที่สุดของเราก็จะหมดไปกับทำตามวาระของคนอื่นหมดเลย
โห ฟังแล้วจึกเลยค่ะ แล้วเราจะป้องกันเรื่องนี้ยังไงดีคะ ไม่ให้ตารางเราโดนแทรกตลอดเวลา
เขาก็มีเครื่องมือแนะนำครับ อย่างแรกเลยคือ ปฏิทินที่กำหนดเวลาแน่นอนหรือ Fixed Calendar
ปฏิทิน
ใช่ครับ แต่มันไม่ใช่แค่ to do list นะครับ แต่มันคือการที่เราบล็อกเวลาลงไปในปฏิทินเลยสำหรับงานสำคัญที่เราตั้งใจจะทำในโซนสีเขียวหรือโซนสีเหลืองของเรา ล็อกไว้ล่วงหน้าเลย เช่น บล็อกไว้เลยว่า 9 โมงถึง 11 โมงทุกวันอังคาร ฉันจะทำงานวางแผนกลยุทธ์นะ พอมีคนจะมาขอนัดเวลานั้น เราก็ตอบได้เต็มปากเลยว่า เออ ไม่ว่างจริง ๆ ครับ มีนัดกับตัวเองไว้แล้ว
อ๋อ เหมือนสร้างกำแพงให้เวลานั้นเลยนะคะ
ใช่ครับครับ แล้วก็อีกอย่างคือต้องฝึกปฏิเสธอย่างสุภาพแต่ชัดเจนด้วยครับ อันนี้สำคัญคือถ้าเราไม่แน่ใจจริง ๆ ว่าจะทำได้ไหม หรืออยากทำหรือเปล่า อย่าไปตอบว่า อืม อาจจะนะ หรือขอดูก่อนอะไรแบบเนี้ย
ทำไมล่ะคะ ก็ดูไม่เสียมารยาทดีออก
เพราะคำว่าอาจจะเนี่ยมันมักจะกลายเป็นการตอบรับแบบอ้อมๆไปซะงั้น แล้วมันก็จะค้างคาอยู่ในหัวเรา กินพลังงานเราไปเรื่อยๆครับ สู้บอกไปเลยว่าเออช่วงนี้ไม่สะดวกจริง ๆ ครับ หรือว่าเรื่องนี้คงไม่สามารถช่วยได้จะชัดเจนกว่า แล้วก็มีอีกอันที่น่าสนใจคือ การตัดสินใจเชิงหมวดหมู่ หรือ categorical decision making
อันนี้คืออะไรคะ
คือการที่เรากำหนดหลักการไว้ล่วงหน้าเลยครับ ว่าคำขอประเภทไหนเราจะปฏิเสธแน่ ๆ โดยไม่ต้องมานั่งคิดทีละครั้ง อย่างตัว Nieuwhof เองเนี่ยเขาก็ตัดสินใจเลยว่าจะไม่รับงานแต่งงานส่วนใหญ่ที่คนเชิญมา เพื่อที่เขาจะได้มีเวลาช่วงสุดสัปดาห์ไว้ให้ครอบครัว หรือพักผ่อนจริง ๆ จัง
โห อันนี้ต้องเด็ดขาดกับตัวเองมากเลยนะคะ แต่ก็เข้าใจได้ว่าทำไปเพื่ออะไร
ๆ ใช่ครับ มันคือการเลือกว่าเราจะเอาพลังงานไปลงกับอะไรจริง ๆ
นอกจากเรื่องงานแล้วเรื่องความสัมพันธ์ล่ะคะ เขาได้พูดถึงไหมว่าเราควรจะจัดสรรพลังงานให้คนรอบข้างยังไง
มีครับครับ แล้วก็เป็นประเด็นที่น่าคิดเหมือนกันนะ เขาชี้ว่าบางทีเนี่ย คนที่เรียกร้องเวลาจากเรามากที่สุด อาจจะไม่ใช่คนที่ควรจะได้รับเวลาและพลังงานที่ดีที่สุดของเราก็ได้นะ
เอ๊ะ ยังไงคะ
เขาแนะนำให้ลองมองว่าเราควรจะใช้เวลาสัก 80%ของเรา กับคนสำคัญที่เขาให้พลังบวกกับเรา หรือคนที่เราอยากจะลงทุนด้วยจริง ๆ เช่น คนในทีมที่เก่งๆ มีแวว หรือคนในครอบครัวที่เราแคร์มากๆ แทนที่จะหมดแรงไปกับการพยายามแก้ปัญหา หรือตอบสนองความต้องการของคนบางคนที่แบบดึงพลังงานเราตลอดเวลา
อืม อันนี้ก็จริงนะคะ บางทีเราก็เสียเวลากับคนที่ดึงพลังเราเยอะไปจริง
ใช่ครับ การจัดสรรแบบเนี้ยมันทำให้เราโฟกัสไปที่สิ่งที่มันสร้างผลดีจริง ๆ ทั้งกับตัวเราและคนรอบข้าง
ๆ ฟังดูทั้งหมดนี้ มันไม่ใช่แค่เทคนิคทำงานให้เสร็จเยอะขึ้นนะคะ แต่เหมือนเป็นการปรับวิถีชีวิตเลย
ถูกต้องเลยครับ มันคือการสร้างวิถีชีวิตที่ยั่งยืนมากกว่า เพื่อป้องกันภาวะหมดไฟ ซึ่งมันไม่ใช่แค่เหนื่อยนะ แต่ภาวะหมดไฟมันรวมไปถึงความรู้สึกแบบ เฉยชา เบื่อหน่าย หมด passion หรือรู้สึกว่าสิ่งที่ทำมันไร้ความหมายไปเลย Nieuwhof เขาสรุปไว้ดีมากครับว่า เราต้องใช้ชีวิตในวันนี้ ในแบบที่จะช่วยให้เราเติบโตได้ในวันพรุ่งนี้
อืม ใช้ชีวิตวันนี้เพื่อให้โตได้วันพรุ่งนี้ ชอบจังค่ะ การมองเรื่องพลังงานแทนที่จะมองแค่เวลา แล้วก็การปกป้องช่วงเวลาที่ดีที่สุดของเราเนี่ย เออ มันเปิดมุมมองใหม่เลยนะคะทำให้เข้าใจเลยว่าทำไมบางทีเราพยายามจัดตารางเวลาแทบตาย แต่ก็ยังรู้สึกหมดแรงอยู่ดี
ครับ มันคือการเปลี่ยนโฟกัสจากการพยายามทำเยอะขึ้น เป็นการทำสิ่งที่ใช่ในเวลาที่ใช่ ด้วยพลังงานที่ใช่มากกว่าครับ
ค่ะ พอเราเริ่มจัดลำดับความสำคัญให้พลังงานกับเวลาของเราได้ดีขึ้นแล้วคำถามที่น่าจะลองกลับไปคิดต่อนะคะ ก็คือไอ้สิ่งที่เรากำลังทุ่มเทพลังงาน ทุ่มเทเวลาที่ดีที่สุดของเราให้มันอยู่ตอนนี้เนี่ย มันกำลังพาเราเติบโตไปในทางที่เราอยากไปจริง ๆ หรือเปล่า หรือว่ามันเป็นแค่การทำงานเก่งในเรื่องที่ไม่ใช่เป้าหมายระยะยาวของเรากันแน่ ชอบเล่มนี้ไหมคะ ถ้าอยากฟังเล่มไหนแนะนำผ่านช่องคอมเมนต์ได้เลย แล้วอย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กดกระดิ่ง และกดติดตามเพื่อไม่พลาดหนังสือดีๆใน EP หน้า